ชื่อกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ครับ หรือว่าเจ๋งเด่นชัยภูมิครับ
ไฟ ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์กับ3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
สิทธิ์ไทยแลนด์เชียงใหม่ครับ
ก็อยู่ที่เชียงใหม่เลยเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
จิ๊กซอว์กาก้าครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ
เราสูงเท่าไหร่นี่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
50 51ครับ
เราหมดสไตล์แล้วครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเจ้าพญาไฟ
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟแรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยดักเตะ ดักต่อย ดักศอก ดักแทงครับ
อย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็กันลูกศอก ลูกแทง ลูกหมัดครับ
แล้วเรามีอาวุธอะไรเสริมมาไหม
มีครับ
มีอะไรมาเสริมบ้างวันนี้ที่จะสู้กับเขา
รอดูบนเวทีครับ
ดูเวทีไหม ยังก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
โควิดต่อยไว้ที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอใครครับ
สิงห์คีรีครับ
เป็นไงบ้าง
พลิกแพ้ครับ
ออกไปพลิกแพ้เขา
ครับ
ไปพลาดว่างั้นเถอะ
ครับ
เลยแพ้เขาเลย
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
100 ปอนด์มั้งครับ
100 ปอนด์แล้ววันนี้ต่อย100
6ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
คือใหญ่ขึ้นปะ
ใหญ่ขึ้นครับ
ใช่ไหมเพราะมันหยุดเราหยุดไปหมดกี่เดือนเนี่ยตั้งแต่โควิด
ประมาณ 4-5 เดือนครับ
อ๋อคือต่อยวันนั้นเสร็จแล้วก็หยุดเลย
ครับ
เริ่มตอนนี้ตัวก็กินเนาะมันก็ใหญ่ขึ้น แล้วคิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่น้ำหนักเราจะมาเกินหรือมาขาด
น่าจะ พอดีครับ
พอดีแบบสบายๆเลยใช่ไหม
ครับ
เรา ต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
40 กว่าไฟต์ครับ
40 กว่าไฟต์เราคนจังหวัดอะไรครับ
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
เย็นนี้ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทำเต็มที่ครับ
วันนี้คู่แรกเนาะเต็มที่แน่นอน
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย